If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.
หลังจากที่มาถึงเมืองเฮียโคคุ ไลลี่ได้พาอาร์คและลูคาริโอไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการท้าดวลยิมของคุณโกจิกะ ณ ห้องล็อบบี้ของโปเกมอนเซ็นเตอร์ คุณจอยเข็นรถเข็นที่มีโปเกบอลสองลูก ออกมาจากห้องพยาบาล ก่อนจะหันไปพูดกับไลลี่ นี่จ้ะ ไลลี่จัง โปเกมอนทั้งสองตัวสบายดีแล้วนะจ๊ะ ไลลี่พูดพร้อมกับหยิบโปเกบอลทั้งสองขึ้นมา ขอบคุณนะคะคุณจอย ออกมาเลย ทั้งสองคน ไลลี่เรียกอาร์คและลูคาริโอ ออกมาจากโปเกบอล
ทันทีที่ทั้งสองออกมาจากโปเกบอล ลูคาริโอก็ได้หันไปพูดกับอาร์คเป็นภาษาโปเกมอน นี่ เนียโอนิกซ์ ฉันไม่ได้แพ้นายหรอกนะ ฉันแค่ ใช่ ถ้าฉันแปลงร่างเมกาแล้วก็ นายไม่มีทางชนะฉันได้อย่างแน่นอน อาร์คหันไปมองลูคาริโอที่ยืนอยู่ข้างๆ และพูดพร้อมกับรอยยิ้มกวนประสาท งั้นเหรอ แต่นายโดนท่าประเภทแมลงกับความมืดอัดจนหมดสภาพเลยไม่ใช่หรือไง ฉันเลยคิดว่าต่อให้นายแปลงร่างเมกา นายก็เอาชนะฉันไม่ได้อยู่ดี ทั้งสองจ้องเขม็งใส่กัน ราวกับว่าจะ battle กันตรงนั้น
แต่ไลลี่เข้ามาห้ามทั้งสองไว้ก่อน นี่ พวกเธอจะสู้กันในโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่ได้นะ ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษที่สร้างปัญหาให้นะคะ คุณจอย แล้วก็ ขอให้โชคดีกับการทำงานนะคะ ทันทีที่พูดจบ ไลลี่ก็ได้ลากคออาร์คและลูคาริโอออกไปข้างนอก คุณจอยพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ถ้าฉันมีคู่หูแบบนั้น แต่ละวันของฉันคงจะสนุกน่าดู ระหว่างทางที่เดินไปเฮียโคคุยิม ไลลี่ได้หันไปถามคำถามกับทั้งสอง ทำไมพวกเธอถึงจ้องเขม็งใส่กันแบบนั้นล่ะ ช่วยบอกเหตุผลได้หรือเปล่า
ทันทีที่ไลลี่ถามคำถามนั้น อาร์คก็ได้คิดในใจขึ้น พร้อมกับเหงื่อตกเล็กน้อย เดี๋ยวนะ ไลลี่ เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันพูดภาษามนุษย์ไม่ได้นะ ลูคาริโอที่สังเกตเห็นว่าอาร์คมีอาการแปลกๆ ก็ได้พูดพร้อมกับรอยยิ้มกวนประสาท ทำไมถึงไม่ตอบเธอกลับไปล่ะ อ่ะ จริงสิ นายพูดไม่ได้นี่นา ฮ่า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  อาร์คกัดฟันด้วยความเจ็บใจ ก่อนจะตอบกลับลูคาริโอด้วยความโมโห แล้วนายล่ะ นายก็พูดไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ลูคาริโอพูดพร้อมกับกระดิกนิ้วชี้เบาๆ จีจีจี นายลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันคือลูคาริโอ โปเกมอนที่สามารถใช้คลื่นพลังในการทำสิ่งต่างๆได้ รวมถึงการสื่อสารกับคนอื่นด้วย ทันทีที่พูดจบ ลูคาริโอก็ได้หันไปพูดคุยกับไลลี่ผ่านออร่า
หลังจากที่ไลลี่ฟังลูคาริโอพูดจบ เธอก็ได้หันไปพูดกับอาร์คที่ยืนอยู่ข้างๆ ฉันเข้าใจว่าเธออยากจะ battle นะ แต่เธอก็ควรให้ลูคาริโอเตรียมพร้อมก่อนสิ ไม่ใช่โจมตีใส่เขาตอนที่กำลังเผลอ
อาร์คถึงกับ stun และได้หันไปตะคอกใส่ลูคาริโอ อะไรนะ ฉันโจมตีนายตอนที่กำลังเผลองั้นเหรอ ลูคาริโอ เมื่อกี้นายพูดกับไลลี่ว่าอะไรนะแต่ลูคาริโอเมินคำพูดของอาร์คและได้เดินต่อไป อาร์คจ้องเขม็งไปที่ลูคาริโอ พร้อมกับคิดในใจ เจ้าลูคาริโอบ้านี่ ฉันคงต้องสั่งสอนแกสักหน่อย จู่ๆดวงตาของอาร์คก็เปลี่ยนสี จากดวงตาสีเขียวมรกตก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงอมชมพู อาร์คเริ่มชาร์จท่า Signal Beam เตรียมที่จะโจมตีใส่ลูคาริโอ แต่อาร์คยั้งมือตัวเองไว้ก่อน และได้คิดในใจขึ้น ไม่สิ นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ลูคาริโอเป็นพวกพ้องของไลลี่นะ ฉันจะโจมตีใส่พวกพ้องของไลลี่ไม่ได้ ทันทีที่คิดจบ สีตาอาร์คก็กลับไปเป็นปกติ และได้เดินทางไปที่เฮียโคคุยิมต่อ
เวลาผ่านไปสักพัก ทั้งสามก็เดินทางมาถึงเฮียโคคุยิม ที่มีเชอริลยืนเฝ้าอยู่หน้าประตู ไลลี่ได้พูดขึ้น สวัสดีค่ะ หนูชื่อไลลี่ พวกเรามาท้าชิงเหรียญตราพลังจิตนะค่ะ เชอริลพยักหน้าให้ไลลี่ และได้เดินนำทางไปที่สนามประลอง ทั้งสามเดินตามเชอริลไปเรื่อยๆ จนมาถึงสนามประลองของเฮียโคคุยิม ที่มีโกจิกะยืนรออยู่ไลลี่เริ่มแนะนำตัวกับโกจิกะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไลลี่ มาเพื่อท้าชิงเหรียญตราพลังจิตค่ะ ส่วนนี่ Pokémon ของหนู เนียโอนิกซ์กับลูคาริโอค่ะ โกจิกะเหลือบตามองไปที่อาร์ค ก่อนจะหันไปพูดกับไลลี่ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อโกจิกะ เป็น gym leader ของเฮียโคคุยิมแห่งนี้
อาร์คพูดพร้อมกับเอียงหัวสงสัย นี่ฉันตาฝาด หรือเมื่อกี้โกจิกะมองมาที่ฉันน่ะ ลูคาริโอหันไปตอบคำถามนั้นของอาร์คทันที งั้นฉันจะบอกให้ ใช่ นายคิดไปเอง และทั้งสองก็จ้องเขม็งใส่กันอีกครั้ง
ไลลี่พูดพร้อมกับแยกทั้งสองออกจากกัน โถ ไม่เอาหน้าทั้งสองคน อย่าทะเลาะกันเซ่ หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสามก็ไปยืนอยู่อีกฝั่งของสนามประลอง เชอริลที่เป็นกรรมการได้พูดขึ้น Pokémon ที่ใช้ได้มีสองตัว เป็นการต่อสู้แบบ double battle ทั้ง gym leader และผู้ท้าชิง ไม่สามารถเปลี่ยน Pokémon ระหว่างต่อสู้ได้ โกจิกะพูดพร้อมกับโยนโปเกบอลสองลูกไปข้างหน้า ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเธอ แต่ฉันจะบอกหลังจากที่การต่อสู้นี้จบลง ออกมา เนียโอนิกส์ เนียโอนิกส์สองตัวออกมาจากโปเกบอล ไลลี่พูดด้วยความตื่นเต้น ได้ค่ะ แต่พวกหนูจะไม่แพ้หรอกนะคะ ใช่ไหม เนียโอนิกส์ ลูคาริโอ ไลลี่ได้หันไปพูดกับพวกอาร์คที่ยืนอยู่ข้างหน้า และเห็นว่าทั้งสองกำลังถลึงตาใส่กันอยู่ ก่อนที่ไลลี่จะหันไปพูดกับคุณโกจิกะ พร้อมกับยิ้มแย่ๆ พวกเราพร้อมแล้ว ละมั้งคะ โกจิกะหันไปพยักหน้าให้เชอริลเบาๆ เชอริลพยักหน้า และได้ประกาศเริ่มการต่อสู้ ถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้ว เริ่มการต่อสู้ได้ค่ะ
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find.